อ่ะนะครับนี่คือหลักฐานนะครับที่สำคัญนะครับที่บอกว่าคุณแม่กับคุณลูกนะครับจากขอนแก่นถูกรางวัลที่4นะครับ2ใบแล้วก็เลขท้าย2ตัวภายในใบเดียวกันนะครับโอ้โหสุดยอดความดวงเฮงเนาะแถมยังถูก หวยใต้ดินอีกนิดหน่อยนะถูกเป็นแสนนั่นแหละครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ก็ไม่สัมภาษณ์
จ้า
พี่อ๋อนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กับคุณยายคุณแม่ดวงเฮง
จ้า ค่ะ
คุณแม่ยังไงครับเมื่อกี้พี่
ลูกสาวก็ดวงเฮงเฮงด้วยกัน
เอา เล่าหน่อยครับว่าเป็นยังไงมายังไง
มาลูกมา
เล่า
แม่คนเดียวกันเลยครับ
ถูกในว่าได้ยินว่าถูกรางวัลที่4แล้วครับ
ครับผม
อุ้ย
เรียกคุณแม่มาไหว้
ถูกกี่ใบครับ
สองใบครับ
80,000
80,000
ได้ยินว่าในใบนั้นมีอะไรด้วยนะ มีรางวัลอะไรอีก
มีสองตัว
2ตัว
ค่ะ
โอ้โห
สองตัวของเอกชน <laughs> ไม่อยู่ใบเดียวกันก็มี
โอ้คิดว่าจะอยู่ในใบเดียวกัน
เดียวก็มี
เอกชนก็มี
สองเด้ง
รัฐบาลก็มี
สองเด้งเลยในใบเดียวนอนที่4แล้วก็มีเลขอะไรอีก
ใบเดียวสองเด้ง
เลขท้ายสองตัว
เลขท้าย2ตัวโอ้โห
เออ แล้วก็ของเอกชนอีก
เอารวมทั้งหมดแสนกว่า
ค่ะ
เอาไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
นะ ไม่ถึง
เลขท้ายสองตัวมันได้ใบละ2,000
2,000 เป็น 4,000 โอ้ใกล้แสนแล้วเนาะ
4,000
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วเอา
ค่ะ
โอ
คุณแม่มาจากขอน้แก่นนะครับ
ขอนแก่นขอนแก่นโอ้ดวงเฮงมากเลย
ครับผม
บอกเพิ่นไว้ว่าอั่นสิพามาแต่ว่าหนูเคยมาแล้ว
จ้ะ กันคัน เออ
ยืนใกล้ๆกันหน่อยครับยืนใกล้ๆก็
โอ้เขาเป็นหยัง
อยากอายชวนอ้วน
ไม่อยาก
เอามา ว่ามา
ว่าเป็นหยังค่ะ
ไม่ออกสื่อไม่ออกสื่อขออนุญาตไม่ออกสื่อ
ฮะ ออกนิดนึงนะออกนิดนึงออกนิดนึง
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
เอาออกก็แม่ก็ได้ก็
เล่าให้ได้ยินหน่อยว่า
ว่า
คุณ
มันฟุกมันฟุก
ฟุกเหรอครับนี่
ฟุกค่ะฟุก
ซื้อแค่สองตัวหลังนะมันฟุกได้ รางวัลที่สี่
โอ้ซื้อ2 ตัว
ได้ บ่หูตัว
2ตัวหลัง2ตัวหลังที่ซื้อคืออะไร
กาเล
91
ขมันวันเกิดแม่มัน19หนูเป็นคนมักซื้อ
1991
จ้าแล้วก็มันตรงกับของอาจารย์นำพอดี
โอ้แล้วก็ไปตรงอะไร
แต่ของอาจารย์เพิ่นจ่ายครึ่งเดียว
เอ้ามันไม่เกี่ยวแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่รัฐบาลไม่ได้เกี่ยวนี่เอ้ยเราไม่ได้สนับสนุนนี่
ไม่เกี่ยว ใช่ใช่รัฐบาลไม่เกี่ยว
ใช่ไหมยายเนาะ
รัฐบาลได้เต็ม
ใช่เราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นครึ่งเดียวอะไรนี่ผมไม่รู้จัก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผมไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้จัก เนาะอย่างเนาะเราไม่รู้จักอะไรครึ่งเดียวใส่อั้นไม่อั้นผมไม่รู้จักครับ
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ยัง
แม่เกินปัน
<laughs> มีไหมมีหลักฐานไหม
ฮะ
ถ่ายรูปไปไหม
ขึ้นตังแล้วอ๋อ
โอ้ยไปขึ้นเงินแล้ว
ถ่ายรูป
อาจารย์น็อตไปคอมเมนต์
ทำบุญ
ฮะ
อยู่
เดี๋ยวเราคอมเมนต์อยู่
ถ่ายรูปไปไหมถ่ายรูปไปไหม
ถ่ายรูปอะไรอะ
รูปไอ้
ลูกที่ขึ้นรางวัล
ลอตเตอรี่
รูปลอตเตอรี่อ่ะ
โอ้ย
ถ่าย
เอามา
เอาลงไปแล้ว
ดู ฮะ
เอาลงในอันนั้นไปแล้วค่ะเอา
ลงเพจไปแล้ว
ตรงนี้
ลงเฟซ
อยากดูตอนนี้นะว่าอยากดูว่าถ่ายรูป มาเรามีหลักฐานเราไม่ได้แบบถูกแบบเล่นๆเนาะ เราไม่ได้ถูกแบบเล่นๆนะครับเนาะเรามีหลักฐาน เรามี
จะเป็นคนมาหาข้าวดีเนาะ
โอ้เนาะคุณยาย คนไหนถูกยายถูก
ด้วยกัน
ลูกสาว ด้วยกันเลยค่ะลูกอยู่หลังเดียวกันไม่ใช่อยู่หลัง
อีกแล้วทำไมชอบเกี่ยงกัน
เอาแม่ได้ก็เหมือนลูกได้ลูกได้ก็เหมือน
เดียวกัน
ตกลงคุณยายถูก
ค่ะ
ด้วยกัน
ลูกสาวกับแม่ถูกด้วยกันนั่นแหละอยู่หลังเดียวกัน
แล้วก็แม่ถูกด้วยกัน
เออ ถูกด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ทำไมต้องชอบแยกส่วนจังเลย
เนาะ
ดวงดีทั้งแม่ทั้งลูก
เอา มาแล้วนะครับน่าดูมาดูไหนพี่อ่านดูกัน
นี่ครับหลักฐานที่คุณแม่ถูกนะครับ91นะครับ
คุณแม่กับคุณลูกนะครับ
รางวัลที่4 นะครับ
อ๋อ
สุดยอด
คนละร้อยซื้อคนละร้อยเอาคนละ
เวลาอ่ะ
มาผมบ้างผมดูบ้าง
คือคนละร้อย
คนละร้อยนะครับใบละร้อยสองใบเอ้า
แม่ดวงเฮงนะครับ
คุณแม่ แม่ซื้อเลยตัวนี้แม่ซื้อเลยเอามาคนละครึ่งคนละครึ่งนะ <laughs> ประมาณนี้ นี่ครับนี่วงให้ด้วยนะครับนี่รางวัลที่
ใกล้แล้วคุณแม่รางวัลที่1ใกล้เข้ามาแล้ว
5นะครับโอ้นี่มีหลักฐานด้วยครับนี่เต็มหน้าจอนะครับ420991 2ใบไปตรงกับรางวัลที่5โอ้โห
ที่สี่
โอ้ย
ไม่ใช่สี่
รางวัลที่4รางวัลที่
จะลดให้เขาอีกแหละ
จะไปลดอีกแล้ว
รางวัลที่4รางวัลที่4นี้40,000 บาท
ใบละ40,000 สองใบก็ 80,000
ไปละ 40,000 บาท โอ้โห
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพาแม่ไปไหว้
ขอบคุณมากครับ
จุดธูปยังวันนี้จุดธูปยัง
ค่ะยังไม่เคยจุด
เอาแต่เลขอาจารย์เลย
ซื้อแต่ในตัวเจ้าของ
เลขชอบ
เลขชอบ
วันนี้แม่แกก็จะซื้อ
แม่เกิดวันที่ 19
19จะออก19อีก
ได้ 71
ไม่แม่
วันนี้ชอบ
ปีไม่
แกจะตามอายุ
พ.ศ. 95
วันนี้นะ
ได้71ปี
อ้าวบอกเท่านี้บอกให้เป็นเท่านี้ อายุ71ปีนะ
2495
2495 24อันธพาลครองเมืองนี่
คนโชคดีครองเมือง
ครับคนโชคดีครองเมืองเลยโอ้วลีเด็ดมาแล้วคนโชคดีจะครองเมืองนะครับด้วย
ใจนะครับเด้อ
ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยวเขาเคาะแล้วเขาย่างออกได้เลยผู้ใดจะถ่ายรูปจะมาตั้งแถวสองแถวถ่ายรูปเด้อครับเด้อต้องมาตั้งแถวก่อนมันยังสิเป็นระเบียบอ่ะ ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะราตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทตคาเมตลุวนะคหะเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยกะคันธปนาคาติทันตาทนิเกยังมุนิวรวจนังสาธุโบเมสุนันตุธัมมัสสนกาโรยมทันตาธัมมัสสนกาโรยมทันตาธัมมัสสนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะเดี๋ยวเขายืนขึ้นได้เลยครับไอ้เจ้าของห้องข่อยเองเลยว่าข่อยไม่ได้หารหัสใจ
เบิกเนตรเปิดดวงรับโชคนะครับ จาก อาจารย์นอตตี้ลูกศิษย์ที่มาตอนนี้ก็จะต่อแถวกันมาแล้วก็ จะมาให้
มาแล้วนะครับ คุณพี่นะครับผู้ชาย
เนตรให้กับ
ที่นะครับวันนั้นจุดธูปนะ บอกธูปตัวเองก็เป็นแนวทางแต่มั่นใจเลขอาจารย์น่าจะถูกเยอะนะครับน่าจะถูกเยอะคุณพี่คนนั้น
กันนะครับเด้อเดี๋ยวผมเคาะอะไรเงี้ย เป็นเองวะ
คุณแม่ถูกเท่าไหร่คุณแม่ คุณแม่ถูกเลขไหมครับ ถูกไหม
ครับ
เพิ่งมาคุณพี่แล้วครับ
พยายามหาให้ได้เด้อ
นะครับเบิกเนตรนะครับ
ถูกเท่าไหร่ครับ ลอตเตอรี่ด้วยโอ้โหคุณแม่แล้วครับคุณแม่ข้างหลังนี้แล้วครับถูกเลขถูกหวยเขาไหม
มีแต่คนรวยรวย
ถูกเอาคุณยายแล้วครับถูกไหม
ถูกได้ บ่ได้เขาบ่ขายให้
เอาผู้ใดบ่ขายให้บอกผมดิ มา ผู้ใดพี่เพชรบ่ เขาแพงคุณยายบ่ คุณยายถูกไหมคุณยายอู้นี่คุณยายถูกไหมครับ ถูกคุณยายถูกไหม คุณพี่ถูกไหม คุณแม่ถูกไหม
คนถูกทั้งนั้นเลย
ถูกโอ้โหจะถามคนไม่ถูกไม่มีเลยนี่เนื่องนะคุณตาไม่ถูกคุณตาให้เมียซื้อ คุณตาไม่ถูก <laughs> นะครับเอาทั้งถูกทั้งไม่ถูกนะมาครั้งแรกนะครับบางท่านก็มาครั้งแรก เอา เป็นไงครับถูกบ้างไหมคุณแม่ ถูกไหม
บัวค่ะเพราะ
บอตันถูกนี่แหละครับโอ้ใส่ทองเส้นใหญ่เหลี่ยมตา <laughs> ใส่ทองเส้นใหญ่ถูกเยอะวะนี่
ถูกค่ะ
นั่น โอ้
ขนาด
เฮ้ย
รางวัลที่หนึ่งได้ขนาด
งวดนี้จะมารางวัลที่หนึ่งบ่
วันนี้จะมารางวัลที่หนึ่ง
โอ้ทองเหลี่ยมตาเอาเก็บไว้ข้างในได้ไหมครับ <laughs> ถูกเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่
ถูก400ค่ะ
403 สองตัว
สองตัวค่ะถูกบนล่าง
โอ้โห ถูกตัวละ200เขาไม่อั้นเนาะ ไม่อั้นนะไม่อั้นตัวนั้นไม่อั้นไม่อั้นโอ้สุดยอดโอ้ทองเหลี่ยมตาอย่างนี้ <laughs> ขอให้ถูกเฮงๆงวดนี้นะครับเด้องวดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เคยรู้ว่างวดนี้จะรางวัลที่หนึ่งจะตกเป็นของใครนะครับเด้อ ฮะ ไหน จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
นี่ไง
17โอ้17ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ทันได้ซื้ออยู่ เอา
เปิดกระเป๋าไว้เปิดกระเป๋าไว้
โอ้ยเหลี่ยมตาทองเส้นนี้เหลี่ยมตาเลย <laughs> นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ถูกนะครับหนึ่ง ทั้งหมดนี้น่าจะ คนที่เคยมาจะต้องถูกทุกคนนะครับสำหรับคนที่เคยมาแล้วก็คนที่มาครั้งแรกนะครับมาเอางวดนี้ด้วยครับเด้อสาธุสาธุ งวดนี้จะต้องมาให้ บรรยากาศนะครับคึกคักนะครับอ่ะนะครับแจ้งอีกทีนะวันที่9นะครับเด้อตอนบ่าย 3นะครับใครเดินทางมาได้ก็มาร่วม ฟ้อนรำด้วยกันนะครับแห่จาก อำเภอเหมือนเดิมนะครับแห่จากอำเภอนะครับอำเภอนามนมาที่ตำหนัก คราวนี้จะใช้รถแห่เด้อเด้อเอ้ยไม่ใช่รถแห่ กองยาวนะครับกองยาวกองยาวกองยาวก็ม่วนคือกันนะครับเด้อ กองยาวก็ดีนะครับเอา คัดให้เด็กน้อยออกเนาะเด็กวัยรุ่นเนาะงวดที่แล้วเด็กวัยรุ่นเยอะมากเลย โอ้เห็นทองเส้นนี้แล้วเนาะ งวดหน้าเส้นใหญ่กว่านี้นะครับเด้อ
จ้าค่ะจ้า
ว่างวดหน้าเส้นใหญ่กว่านี้นะครับเด้อ นะบรรยากาศอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ